ครับ นี่เก็บโพสต์ไปเรื่อยพาลุย วันนี้หาเห็ดที่เขาอังคารนะครับ อันนี้หลังจากที่เรากลับมาถึงรถแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเก็บเห็ดพวกเรากันเลยนะครับ ไปกัน เข้ามาได้หนึ่งนาทีนะครับนี่ ละโงกข้างทางเลย ดอกสวยๆนะครับ ดอกแรกแหงหมาน เขาว่าอย่างนั้น ไปกัน โงกนะครับ สามดอก ละโงกดอกหนึ่งนะครับ บานแล้ว เห็นอะไรครับ ครับ อยู่นี่ สี่ดอก มุมนะครับ
ขึ้นสวย
ไม่เห็นมุมหนึ่งเลย
เนี่ยเขากำลังขึ้นนะวันนี้
เห็ดเริ่มงอกแล้วนะครับ จากเมื่อวานเราเดินตรงนี้นะครับ ไม่เห็น
เมื่อวานไม่มี
แต่เมื่อคืนฝนตก เมื่อวานฝนตก เขาก็เกิดมาอย่างเร็วเลย
อยากขึ้นแล้วด้วย หาดูแถวๆนี้ ที่วันนั้นที่หลายวันก่อนที่มาพวกที่เขาได้กันเป็นครึ่งตะกร้า
อืม
ที่เขาเก็บไปขายกันเนี่ย
เห็ดกอนะครับ กำลังเกิดเลย พรุ่งนี้น่าจะ เกิดดีมากนะครับ โดนฝนแล้วเขาก็สวยเลยเห็ดชุ่มชื่น ริมน้ำ อันนี้เอาไว้พรุ่งนี้นะครับ เล็กมากเลย ก็ครับ ดอกเดียวโดเด แต่ดอกใหญ่ เห็ดกอกำลังเกิดแล้วนะครับทุกคน ทุกอย่างเลยเห็ดที่นี่กำลังจะเกิดเลย ได้ฝนเมื่อวาน เอาเมื่อคืน เมื่อวานสิเนาะ โอเคครับ เห็ดกอครับนี่
สวยงามโอ้ดีที่เธอเดินขึ้นมานะ นะสวยงาม ไม่เคยได้ไฟนะ
อันนั้นเน่าเลยนะ ผมเจอแล้ว
เน่า
ใช่ เขาแก่
เขาเก๋มากเลย
เห็ดนั่นแหละนะครับ นี่ นี่ด้วย
ทำไมเราไม่กินผมมัน
จึงทมอยู่ที่ตะวันตกนู้น นั่นแหละนะครับ หมู่หนึ่งเลย นี่ โอ้ดอก นี่ กำลังสวยเลย เก็บกองก่อน มีทางนี้อีกนะครับ นี่ไหนเมื่อกี้ นี่ นี่ มีโซนๆอีก ว้าว สวย หลายดอกเลยนี่ ใช่ดงดงนั่นแหละ กองก่อนนะครับ นี่หนึ่งดอกนี่ ดอกสวยมากเลย นี่ตรงนี้อีกนี่อยู่ใกล้ๆกัน มันงอกเป็นทางเลยนะครับทุกคน สวยจริง ว้าว ของโปรดเห็ดโปรดเมื่อกี้โอ้หนูหักเลย เนี่ยทางนี้อีกนี่ เป็นดงเขาเลยทุกคน เก็บกองเก็บกองครับเดี๋ยวค่อยเขี่ย สวยมากเลย ฮะเป็นดงนาเห็นด้วยไหมฝั่งนั้น ฮะเห็นด้วยใช่ไหม เก็บหรือยัง ไหน ตอนนี้เป็นดงเขาเลยนะครับ เป็นแหล่งเขาเลย จำเรามาทุกปีเราก็จำไม่ได้สักปีนะครับ <laughs> จำได้บางพื้นที่ ไหนนะ
อืม
อุ้ยดอกใหญ่จัง
สองดอก
ไหน ว้าว
ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง
ไหน มองไม่เห็น <laughs> อยู่ในป่านั่นเลย
อ๋อ
นี่เป็นดงเขาเลยครับ อืม
ไม่เห็นเมื่อวาน
สวยนะครับ
แก่แล้ว
ว่าเราไม่ได้มาทางนี้ไง
เมื่อวานน้ามาแต่น้าไม่ได้ขึ้นมานี่น้าลงไปข้างล่าง
เหรอ นี่เกือบเต็มกันแล้วนะครับนี่ นั่นแหละนะครับดอกใหญ่จริง
ด้วยสามไปเลย
เป็นแหล่งนาแลนะครับเราจะจำเอาไว้ ดอกใหญ่นะครับ
โอ้โหสิ
สวยมากเลย สวยสวย
อืม
นี่ดอกตูมครับ
อืม
ไปมาเลยไป เห็นอะไรอีกแล้วนะครับ
สองดอกนะคะ
เกือบเต็มแล้ว
นี่นะคะตะกร้านี้ส่วนมากมีแต่นั่นเลย
อุ้ยสวยครับ
ดูสิ
สวย ว้าว
โอ้ยสวยดอกสวยมาก
สวยเนาะดอกสวยมาก ดีนะที่ เมื่อวานฝนตกนะครับถ้าฝนไม่ตกดอกเขาจะแหว่งแหว่งเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆแต่วันนี้สุดยอด ไปกัน ก็ครับ นี่ แล้วตรงนี้เลยครับ ตูมๆ นี่ สามสี่ดอก เป็นอะไรครับ ดอกน่ารักน่ารักในทางนี้ด้วย พอนะครับนี่ กำลังตูมเลย นี่ทางนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะไปดูโอ้ถ่ายใบไม้ เดี๋ยวจะไปดูตรงที่เราเคยเห็นนะครับ เดินดุ่มๆไปหาเลยเห็ดก่อ นี่ดอกนี้ เกือบเต็มแล้วนะครับ เกือบเต็มแล้วไปกัน ตัดขาก่อน ตัดขาเห็ดก่อน นี่วันนี้ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เห็ดกำลังเริ่มงอกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกที วันนี้ได้เห็ดอะไรเยอะเลย เห็ดน้ำมุมเห็ดดำกำลังเกิดนะครับกำลังเกิดทุกเห็ดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ บ๊ายบาย